เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีปรับน้ำมันให้หนานะครับ ขั้นแรกก็แกะฝานี้ออกก่อนครับ นี่ไม่มีคนถือกล้องให้ครับ เดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บนึงครับ แกะออกแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เอาสายใส่ สายเขียวดำแล้วก็ น้ำเงินนะครับ นี่ครับ ก็ดูครับ เอาเดือยนี่ขึ้นข้างบนครับ เสียบสายประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจดูนะครับ ว่ารถติดโค้ดหรือเปล่า นี่ถ้าไฟขึ้นกระพริบรัวๆรถไม่ติดโค้ดนะครับ ก็ปิดสวิตช์กุญแจเลยครับ แล้วก็บิด คันเร่งให้สุดนะครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ก็เปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ดูนะครับ ไฟขึ้นกระพริบแล้วครับ แล้วก็ปล่อยคันเร่งประมาณ ครึ่งหนึ่งครับ มัน นี่ก็ไฟรถก็จะกระพริบ นี่ครับ อันนี้คือโหมดหนึ่งนะครับ ไฟจะกระพริบครั้งเดียวนะครับ นี่ครับ ไฟจะกระพริบครั้งเดียว แล้วก็ ปิดสวิตช์กุญแจเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยคันเร่งนะครับ อันนี้ก็คือโหมดหนึ่งแล้วนะครับ โหมดหนึ่งน้ำมันจะหนาที่สุดนะครับ ทั้งหมดมีอยู่4โหมดนะครับ อันนี้จะมาสอนปรับแค่โหมดหนึ่งนะครับ